สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว Let's go! สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่แขวนทีวีอยู่นะครับ ต้องรุ่นนี้เลย รองรับทีวีได้ถึง 65 นิ้ว รับน้ำหนักได้ถึง 50 กิโล ติดตั้งง่ายราคาไม่แพง เพียงอันละ 250 บาท พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศไทย เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนทางช่อง สามารถเข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้ตามลิงก์ที่อยู่ในรายละเอียดของคลิปนะครับ สวัสดีครับ ผมจ๊ะนะครับ จากช่องเล่าหนังสตูดิโอ วันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง หนังมีชื่อเรื่องว่าก่อน ออกฉายในปี 2012 เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่น้องสาวของเธอได้ถูกจับตัวไปโดยคนร้ายคนเดิม ที่เคยลักพาตัวเธอไปเมื่อ 2 ปีก่อน แล้วเรื่องราวของพวกเธอจะจบลงยังไง ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละ1ไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่หญิงสาวคนหนึ่งนะครับ เธอมีชื่อว่าจิล จิลกำลังเดินเข้าไปในป่า The Forest Park เพื่อค้นหาอะไรบางอย่าง พอเธอกลับมาบ้าน แล้วน้องสาวรู้ว่าเธอไปไหนมา น้องสาวก็ดูท่าจะไม่ค่อยพอใจ แล้วในตอนนั้นเอง แฟนของน้องสาวก็ได้โทรมาหานะครับ เขาบอกว่าญาติๆของเขาจะมาที่นี่ในวันพรุ่งนี้ แล้วพวกเราก็จะมีงานปาร์ตี้กันด้วย น้องสาวก็เลยบอกจิวไปว่าให้เธอไปเจอหนุ่มๆบ้าง แต่จิวก็บอกว่าขอคิดดูก่อน เพราะเธอคิดถึงแต่เรื่องในอดีต ที่คนร้ายนั้นเคยบุกเข้ามาในบ้าน แล้วก็ได้จับตัวเธอขณะที่เธอกำลังนอนหลับ ต่อมาจิวก็ได้ไปที่โรงยิมนะครับเพื่อฝึกการต่อสู้ เธอก็ดันลงมือกับคู่ซ้อมหนักไปหน่อย เพราะเธอคิดว่าตัวเองกำลังโดนทำร้ายอยู่จริงๆ สุดท้ายเธอก็คิดได้ว่าเธอคงจะเครียดมากเกินไปกับเรื่องนี้ไปแล้ว พอกลับมาถึงบ้าน เธอก็บอกกับน้องสาวว่าพรุ่งนี้เธอจะไปด้วยก็ได้ ตามที่น้องสาวได้ชวนเอาไว้ นั่นก็เลยทำให้น้องของเธอดีใจมากนะครับ แล้วก็บอกว่าถ้าเลิกงานแล้วกลับมาถึงบ้านเมื่อไหร่ก็ให้จิวปลุกเธอด้วยละกัน เพราะเธอจะต้องเตรียมตัวไปสอบในวันพรุ่งนี้จิวนั้นเธอทำงานเป็นสาวเสิร์ฟนะครับ เธอก็ได้รับทิปจากลูกค้าคนหนึ่งที่เธอไปเสิร์ฟอาหารให้ เธอก็งงมากว่าทำไมถึงได้ทิปเยอะจัง แต่ทว่าเพื่อนของเธอก็โชว์ทิปให้ดูเหมือนกัน ว่าเขาก็ได้มากเหมือนกันด้วย ทั้งๆที่ยังไม่ได้ไปเสิร์ฟลูกค้าคนนี้เลยด้วยซ้ำ นั่นก็เพราะว่าลูกค้าคนนั้นน่ะเขาเป็นลูกค้าประจำของที่นี่ แล้วก็ได้ข่าวว่าเขาน่ะกำลังจะย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว หลังเลิกงานจิวกลับมาถึงบ้าน เขาก็จะรีบไปปลุกน้องสาว แต่น้องสาวของเธอไม่อยู่เธอก็ตกใจมากนะครับ แล้วก็ยิ่งตกใจขึ้นไปอีก เมื่อตามหาน้องจนทั่วบ้านแล้วก็ไม่เจอ แถมเสื้อผ้าชุดนอนที่น้องใส่ก็ไม่ได้อยู่ในตะกร้าอีกด้วย จิวเลยรีบโทรเข้ามือถือของน้อง แต่มันก็เข้าระบบฝากข้อความ เธอก็เลยรีบหยิบปืนขึ้นมา และพยายามสงบสติอารมณ์ลง เมื่อหันไปดูรอบๆบ้าน เธอก็เจอต่างหูของน้องสาวตกอยู่ที่พื้น เธอเลยรีบโทรไปหาแฟนของน้องสาวทันที แต่ก็เข้าระบบฝากข้อความเหมือนกัน จิวรู้สึกกังวลมาก เธอได้ไปหยิบแฟ้มออกมาดู แต่ว่ารูปถ่ายของน้องสาวของเธอที่อยู่ในกรอบรูปใบหนึ่งมันได้หายไปแล้ว เธอก็เลยรีบไปที่สถานีตำรวจทันที แต่เมื่อไปถึงพอพวกนักสืบได้เห็นจิวทุกคนต่างก็เหนื่อยหน่ายใจกันมาก เพราะจิวนั้นเธอเคยมาแจ้งความให้ตามจับตัวคนร้ายที่เคยจับตัวเธอไปได้กลับมาที่โรงพักนี้อีกแล้ว และครั้งนี้เธอก็บอกว่ามันได้จับตัวน้องสาวของเธอไป แต่ตำรวจทุกคนก็ไม่เชื่อเรื่องที่เธอเล่าอีกเช่นเคย และคิดว่าน้องของเธอก็แค่ไปอยู่กับแฟน หรือไม่ก็ไปเที่ยวกับเพื่อนๆ มันไม่มีเหตุผลอะไรที่คนร้ายมันจะกลับมาเล่นงานเธออีก เพราะเธอก็หนีมาได้แล้ว แต่จิวก็บอกไปว่าเพราะเธอรู้ความลับของมันไง ว่าผู้หญิงหลายคนถูกมันจับตัวไป แต่ต่อให้เธอพูดยังไง พวกตำรวจก็ยังไม่เชื่ออยู่ดี หลังจากออกมาจากห้องสอบสวน นักสืบที่มาใหม่นะครับเขามีชื่อว่านักสืบพูดก็ได้เอานามบัตรให้กับเธอ แล้วก็ขอเบอร์เธอเอาไว้ด้วย จากนั้นจิวก็ได้รับโทรศัพท์จากแฟนของน้องสาว ว่าน้องสาวของเธอไม่ได้อยู่กับเขาพวกนักสืบที่ได้ยินก็เลยแซวไปว่าน้องสาวของเธออาจจะมีแฟนหลายคนก็ได้ เธอโกรธมาก เธอก็เลยเดินออกมาจากสถานีตำรวจ พวกตำรวจนะครับก็เลยได้เล่าให้นักสืบฮูดฟังว่าเมื่อปีที่แล้วพวกนักเดินป่า เดินไปเจอจิวกำลังวิ่งกระเซาะกระเซิงออกมาจากป่า จิวได้มาแจ้งความว่ามีคนงัดเข้าไปในบ้าน แล้วก็ได้ลักพาตัวเธอมาทิ้งไว้ที่หลุมกลางป่า แล้วก็มีศพของหญิงสาวคนอื่นอยู่ในนั้นด้วย ทุกคนต่างช่วยกันตามหา แต่ก็หาหลุมนั้นไม่เจอ เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่มีหลุมนั้น และไม่มีร่องรอยการงัดแงะเข้าไปในบ้านด้วย แล้วตัวจิวเองก็ไม่มีร่องรอยรู้ว่าบาดแผลอะไรเลย แถมยังจำหน้าคนร้ายไม่ได้อีก แล้วพอนักสืบฮูดค้นประวัติของจิวนะครับ เขาก็พอจะเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นกับเธอ ว่าอาจจะเป็นเพราะก่อนหน้านี้เมื่อ 2-3 ปีก่อน พ่อแม่ของจิวได้เสียชีวิต จิวก็เลยสติแตกจนถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลจิตเวช สุดท้ายจิวก็ยังต้องกลับมารักษาที่นั่นอีก และเวลาได้ยินข่าวเด็กสาวหายตัวไป เธอก็คิดว่าเป็นฝีมือของคนร้ายคนเดิม แล้วก็มาแจ้งความที่นี่ตลอดเวลา นักสืบฮูดก็เลยคิดว่าเขาจะรับทำคดีนี้เอง เพราะเขาชอบผู้หญิงที่เพี้ยนๆอยู่แล้วแล้วที่บ้านของจิลแฟนของน้องก็มาหาที่บ้าน แล้วถามว่าน้องกลับมาหรือยัง หรือว่าเธอได้ไปเที่ยวที่ไหนต่อหรือเปล่า จิลก็บอกว่าเธอได้ไปแจ้งความมา แต่ตำรวจไม่เชื่อเรื่องที่เธอบอกเลย ขนาดแฟนน้องเองก็ยังไม่ค่อยจะเชื่อจิลสักเท่าไหร่ เพราะเขาเห็นว่ามีชุดนอนอยู่ในตะกร้าผ้า จิวก็บอกว่านั่นมันไม่ใช่ชุดที่น้องของเธอใส่เมื่อคืนนี้ จากนั้นจิวก็ได้ไปถามเพื่อนบ้านนะครับ ตอนแรกเขาก็ไม่อยากจะคุยหรืออยากจะสุงสิงอะไรกับเธอมากนัก แต่พอถูกคะยั้นคะยอมากๆเข้า เขาก็เลยยอมบอกกับเธอไปว่ามีรถของช่างทำกุญแจคันหนึ่งมาจอดอยู่ที่หน้าบ้านของเธอ จิวก็เลยรีบกลับมาหาข้อมูลทันทีนะครับ จากนั้นเธอก็เลยขับรถไปที่บ้านของช่างทำกุญแจ แล้วก็แกล้งโกหกไปว่ารถของย่าเธอถูกขโมยไปเมื่อคืนนี้ และย่าก็เห็นว่ารถของช่างทำกุญแจ จอดขวางรถเจ้าโจรไว้แป๊บหนึ่งเธออยากจะคุยกับคนขับรถว่าเห็นอะไรบ้างหรือเปล่าชายคนนั้นก็เลยเรียกลูกชายมาถามลูกชายก็บอกว่าไม่ได้ขับรถออกไปไหนแต่ก็ดูมีท่าทีมีพิรุธพอจิวออกมาจากที่นั่นแล้วเธอก็เลยพยายามไปค้นรถของช่างทำกุญแจดูแล้วก็พบกับม้วนเทปที่มันเคยใช้กับเธอมาก่อนพร้อมกับใบเสร็จจากร้านค้าแห่งหนึ่งจังหวะนั้นเองตัวลูกชายก็บังเอิญมาเห็นจิวเข้าพอดีจิวก็เลยควักปืนขึ้นมาขู่สุดท้ายเขาก็เลยยอมบอกว่าเมื่อคืนนี้มีคนให้เงินเขาแล้วก็ได้ขอยืมรถไปขนของผ่านไปสักพักด้านนักสืบฮูดเขาก็เพิ่งได้รับแจ้งความเรื่องที่จิวพกปืนไปข่มขู่ช่างทำกุญแจส่วนจิวก็ได้โทรกลับไปหานักสืบให้ช่วยตามหาน้องของเธอเพราะเธอได้ข้อมูลบางอย่างมานักสืบฮูดก็บอกให้จิวมาหาเขาที่โรงพักก่อนเรื่องที่ไปงัดแงะรถของคนอื่นแล้วก็ได้ใช้ปืนขู่เขาจิวก็เลยวางสายไปสักพักนักสืบฮูดก็แอบโทรหาจิวแล้วก็บอกว่าเขาเชื่อแล้วก็จะช่วยเธอเองแต่ต้องจัดการเรื่องปืนก่อนแล้วค่อยไปที่ร้านค้าขายของเพื่อถามว่าใครซื้อม้วนเทปนั้นไปแต่จิวก็ยังไม่ค่อยอยากจะเชื่อใจเขาเธอก็เลยวางสายไปอีกทีหนึ่ง ทางด้านตำรวจพวกเขาก็ตกลงกันว่าจะจับตัวจิลพวกเขาก็เลยวิทยุแจ้งสายตรวจให้ตามล่าเธอให้ได้ขณะที่จิลกำลังไปที่ร้านค้าตามที่อยู่ในใบเสร็จแฟนของน้องก็โทรมาบอกว่าน้องของเธอไม่ได้มาสอบในวันนี้และเพื่อนชายของน้องสาวที่ได้ทำโปรเจกต์ด้วยกันก็ไม่มาสอบเหมือนกันเธอก็เลยบอกเขาไปว่าเธออยู่ใกล้ๆกับที่พักของเพื่อนชายคนนั้นเดี๋ยวเธอจะลองไปดูเองและเมื่อจิลเข้ามาในร้านนะครับเธอก็แกล้งบอกกับพนักงานว่าปู่ของเธอเป็นอัลไซเมอร์แล้วก็ได้หายตัวไปแต่เธอเห็นเพื่อนบ้านบอกว่าปู่ไปกับเพื่อนคนหนึ่งแต่เธอก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเธอเจอใบเสร็จนี่เธอคิดว่าน่าจะเป็นคนที่ไปกับปู่ด้วยและเมื่อพนักงานลองดูที่ใบเสร็จเขาก็บอกว่าเขาจำหน้าคนที่มาซื้อได้ไม่น่าจะเป็นเพื่อนกับปู่หรอกนะเพราะว่าหมอนั่นอายุประมาณ40เองและพนักงานก็ได้ให้ที่อยู่ของคนคนนั้นมาแล้วในที่สุดนะครับพวกสายตรวจก็มาเจอรถของจิวที่จอดอยู่พวกเขาลงมาตรวจดูพอจิวเธอออกมาจากร้านแล้วเห็นว่าสายตรวจกำลังด้อมๆมองๆรถของเธออยู่เธอก็เลยเดินกลับเข้ามาในร้านแล้วก็ขอเข้าห้องน้ำสายตรวจก็เลยเดินตามเข้าไปในร้านด้วยเพื่อสอบถามและพอรู้ว่าเธออยู่ในนี้พวกนั้นก็พยายามบอกให้เธอออกมาแต่เธอก็รู้ทันนะครับเธอได้หยิบปืนขึ้นมายิงกุญแจที่มันล็อกอยู่แล้วก็วิ่งออกทางหลังร้านไปพวกสายตรวจไล่ตามเธอไปแต่ว่าในที่สุดจิวก็หลุดพ้นจากพวกเขามาได้จากนั้นเธอก็รีบไปที่บ้านของเพื่อนชายของน้องสาวเธอแต่จิวก็พบว่าคนที่นอนอยู่บนเตียงไม่ใช่น้องสาวของเธอแต่เป็นคู่ขาของเขาแทนแล้วจิวก็ได้ไปตามที่อยู่ที่ได้มาจากพนักงานนะครับพอมาถึงที่พักของเจ้าหมอนั่นเธอก็พบว่ามันไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วแต่ก็พอมีอุปกรณ์บางอย่างที่หลงเหลืออยู่มันก็ทำให้เธอมั่นใจว่าเจ้าหมอนี่แหละคือคนที่เคยลักพาตัวเธอและตอนนี้มันก็กำลังลักพาตัวน้องสาวของเธอไปในขณะที่จิวกำลังออกจากห้องเธอก็พบกับกล่องไม้ขีดของร้านที่เธอทำงานอยู่มันทำให้เธอมั่นใจว่าเจ้าหมอนี่น่าจะเป็นลูกค้าประจำที่ร้านของเธอแล้วก็เพิ่งจะให้ทิปกับเธอแล้วก็เพื่อนของเธอไป จังหวะนั้นเองนะครับก็มีคนเข้ามาจับตัวจิลเธอก็เลยคว้าแขนของเขาและจับเขาเอาไว้ชายคนนั้นก็บอกให้เธอใจเย็นๆก่อนเพราะเขาคือคนที่ดูแลที่นี่พอได้พูดคุยกันแล้วเธอก็รู้ว่าคนที่เช่าห้องนี้ได้ย้ายออกไปแล้วเธอก็เลยขอเช่ารถของคนดูแลเพื่อหลบหนีจากตำรวจที่กำลังตามล่าตัวเธอแล้วจิลก็ได้มาหาเพื่อนที่ทำงานด้วยกันและบอกเพื่อนว่าคนที่ลักพาตัวเธอต้องเป็นคนที่มาทานอาหารเมื่อคืนนี้แน่ๆแล้วตอนนี้มันก็ได้ลักพาตัวน้องสาวของเธอไปแล้วเธอขอร้องให้เพื่อนบอกข้อมูลที่รู้มาหน่อยเพราะเห็นว่าเพื่อนเคยคุยกับลูกค้าคนนี้อยู่เป็นประจำพอเพื่อนบอกข้อมูลจนหมดแล้วนะครับเพื่อนก็ได้ให้เบอร์โทรของหมอนั่นมาเมื่อจิลได้เบอร์โทรมาแล้วเธอก็รีบขับรถออกไปทันทีแต่ว่าดันโดนรถตำรวจไล่ติดตามสุดท้ายเธอก็ต้องจอดรถทิ้งเอาไว้แล้วกลับมาหาเพื่อนอีกครั้งเพื่อขอยืมรถตอนแรกเพื่อนก็ไม่อยากจะให้ยืมแต่พอโดนขอร้องมากเข้าเธอก็เลยยอมจากนั้นจิวก็ได้โทรไปหาเจ้าคนร้ายทันทีตอนแรกมันก็ยังไม่ยอมรับว่ามันเป็นคนลักพาตัวแล้วมันก็ขอนัดพบเธอที่ป่าจิวเลยมั่นใจว่าคนที่พูดสายนี่แหละคือคนร้ายตัวจริงเธอก็เลยตอบตกลงว่าจะไปหามันและสุดท้ายมันก็ได้ยอมรับว่ามันนี่แหละที่เคยลักพาตัวจิวมาแล้วจริงๆครั้งนั้นมันปล่อยให้เธอรอดออกมาได้แต่ครั้งนี้เธอคงไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้วขณะที่เธอกำลังขับรถไปตามทางนะครับแฟนของน้องก็โทรมาบอกว่าน้องของเธอกลับมาบ้านแล้วพร้อมย้ำว่าให้เธอกลับมาบ้านตอนนี้เลยแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแผนของตำรวจนะครับที่จะจับตัวจิวให้ได้พวกตำรวจบังคับให้แฟนน้องสาวหลอกล่อจิวให้กลับมาบ้านพอจิวรู้ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนของตำรวจเธอก็โกรธมากที่มาตามจับเธอและยังไม่รู้ว่าน้องของเธอนะอยู่ที่ไหนกันแน่จิวก็เลยบอกไปว่าเธอเจอตัวคนร้ายแล้วและก็กำลังจะไปหามัน แล้วหนังก็ได้ตัดไปในอดีตนะครับตอนที่จิววิ่งหนีคนร้ายมาได้ตอนนั้นเธอขุดดินในบ่อและเจอกระดูกท่อนแขนของใครบางคนเธอเลยหยิบมันขึ้นมาแล้วก็ได้แทงไปที่คนร้ายจากนั้นก็ได้วิ่งหนีไปตามบันไดจนเธอหนีรอดมาได้ ทางด้านน้องสาวของจิวเธอถูกฉีดยาสลบเธอก็เลยนอนสลบไปทั้งวันพอเธอฟื้นขึ้นมาก็พบว่ามันมืดมากแล้วเธอเลยรีบแก้เทปที่ปิดปากแล้วก็ที่มัดมือมัดเท้าของเธอออกทันทีและพยายามตะกุยตะกายออกมาแล้วเมื่อจิวมาถึงสถานที่ที่คนร้ายบอกเธอก็เห็นรูปของผู้หญิงที่ถูกจับตัวมามากมายรวมถึงรูปของตัวเธอเองเธอค่อยๆเดินไปตามแสงไฟที่คิดว่าน่าจะเป็นบ่อลึกที่เธอเคยถูกจับตัวไป แล้วในที่สุดน้องสาวของจิวก็ได้หนีออกมาได้นะครับแล้วก็พบว่าเธอแค่อยู่ใต้ถุนบ้านของตัวเองเท่านั้นเองพวกตำรวจและแฟนของเธอต่างรีบเข้าไปหาเธอแล้วเธอก็บอกกับทุกคนว่าเธอถูกจับตัวไว้ใต้ถุนบ้านพร้อมกับถามหาจิวแล้วพอน้องสาวรู้ว่าพวกตำรวจไม่เชื่อคำที่จิวไปแจ้งความจนจิวได้ออกไปตามหาเธอเองมันก็ทำให้น้องสาวเธอโกรธมาก ทางด้านจิลพอเธอเดินมาถึงบ่อแล้วก็พบว่าคนที่อยู่ในบ่อไม่ใช่น้องของเธอแต่เป็นเพียงตุ๊กตาเท่านั้นแล้วในจังหวะนั้นเองจิลก็ได้ถูกฉุดลงไปในบ่อแล้วคนร้ายก็ลงมาหาเธอมันพูดจากระแนะกระแหนเธอเรื่องที่ไม่มีใครเชื่อเธอในเรื่องที่เธอพูดแล้วมันก็ได้หยิบกระดูกที่เธอเคยใช้แทงมันมันพยายามจะเข้ามาทำร้ายเธอแต่จิลก็ได้หยิบปืนขึ้นมายิงมันได้ทันแล้วเธอก็ได้ปีนขึ้นมาด้านบนพร้อมกับบอกมันว่าเธอจะไม่ยิงมันอีกถ้ามันยอมบอกว่าน้องสาวของเธออยู่ที่ไหนสุดท้ายมันก็ยอมบอกว่าน้องของเธอยังไม่ตายและอยู่ใต้ถุนบ้านมาโดยตลอดพอเธอได้ยินที่มันพูดแล้วจิลก็ได้หยิบน้ำมันเทลงไปมันตกใจมากว่าไหนจะไม่ฆ่ากันแล้วไงเธอตอบไปว่าเปล่าเธอแค่บอกว่าจะไม่ยิงต่างหากพอพูดจบจิลก็ได้โยนตะเกียงลงไปมันทำให้เกิดไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงจนมันร้องด้วยความเจ็บปวดและทุรนทุรายอยู่ในบ่อนั้นพอจิลกลับมาบ้านและเห็นว่าน้องของเธอยังปลอดภัยดีน้องก็บอกเธอว่ามันจะต้องกลับมาเล่นงานเราอีกแน่ๆเธอรีบไปกระซิบข้างหูน้องสาวของเธอว่ามันได้ตายไปแล้ว จากนั้นพวกตำรวจก็มาถามจิลว่าคนที่ลักพาตัวเธอเป็นใครแล้วตอนนี้มันอยู่ที่ไหนเธอก็ตอบไปว่ามีซะที่ไหนล่ะเรื่องทั้งหมดน่ะมันก็แค่เธอคิดไปเองเท่านั้นแล้วภาพก็ตัดมาที่สถานีตำรวจนะครับสารวัตรได้รับซองเอกสารบางอย่างพอเปิดเข้าไปดูก็พบกับภาพของผู้หญิงมากมายที่ถูกลักพาตัวแล้วในนั้นก็มีภาพของจิลพร้อมกับแนบแผนที่ให้อย่างเสร็จสรรพแล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับจิลเธอถูกลูกค้าประจำที่ร้านอาหารที่เธอทำงานอยู่ลักพาตัวเธอไปเมื่อ 2-3 ปีก่อนแต่ครั้งนั้นเธอหนีออกมาได้จากนั้นมันก็ได้วางแผนการครั้งใหม่มาจับตัวน้องสาวของเธอไปเพื่อล่อให้เธอกลับมาหามันอีกครั้งแต่ว่าในที่สุดจิลก็ได้แก้แค้นในสิ่งที่มันได้ทำกับเธอและน้องสาวได้สำเร็จแล้วหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.9 คะแนน และก่อนจะจากกันไปนะครับผมก็อยากขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ได้สมัครเป็นสมาชิกกับทางช่องไว้ผมได้ทำลิงก์เอาไว้นะครับให้เพื่อนที่เป็นสมาชิกสามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอก่อนที่ผมจะทำการเผยแพร่ได้นะครับและช่วงนี้โควิดกำลังระบาดหนักนะครับขอให้เพื่อนๆดูแลตัวเองกันด้วยนะครับแล้ววันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ